ソードアートオンラインアリシゼーションブレーディング。決着をつけましょう。やあはあ、人を助けるために悪を切る。
สวัสดีค่ะทุกคนเนาะอ้าสนะ <laughs> ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะ เย่ก็วันนี้นะคะ ตู้ของรีฟาก็ได้เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นนะ
もうずっとずっと心配してたんだからね。
นั่นแหละค่ะทุกคนก็ <laughs> ยังดีใจกับตู้ที่แล้วยังไม่หายนะคะ ซึ่งตู้รีฟาวันนี้นะคะก็มาเป็นทีมนี้ค่ะ Scattering นะคะ The Flowers of Life ค่ะเนาะก็จะเป็นของรีฟาธาตุน้ำเองค่ะ ซึ่งเป็นสาย Heal Recollection Field ด้วยทุกคนคือ <laughs> คือดี คือถามว่าเรามีเรามี heal สายน้ำไหมมีอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่าจะยังไม่ได้แบบเอาไป Limit Break นะคะ ก็ <laughs> เออดีอ่ะ มาค่ะ รีฟานะคะ ก็จะมี status จะมี Heart แบบ Recollection Field แล้วก็มี Exalt นะคะ แล้วก็เป็น Enchant Recollection Recollection Field ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ซึ่งอ่ะ Special Partner ก็คืออาซึนะนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ ก็คือจะเพิ่ม เอช พี ทั้งหมด อ๋อ Reserver Character ด้วย แล้วก็จะมี Recollection Field ธาตุน้ำอีกหนึ่ง โอ้ Extra Strong นะคะ ของของ Exalt จะ Extra Strong ว้าว แล้วก็ Recollection Field อ๋อ เบรก ว้าว ชอบแบบ เอ่อ ตัว Enchant ปกติอะชอบส่วนใหญ่จะชอบเป็นเบรกมากกว่าค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลา เวลา เราคือช่วงปัจจุบันอะตัวเบรกอะคือเราต้องการสูงมาก เพราะว่าบางทีอะคือมันตัวศัตรูจะชาร์จค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ ซึ่งไอตัวที่เพิ่มมีคะแนนเบรกนั่นแหละจะสำคัญที่สุดณตอนนั้น <laughs> ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น pick up พวกธาตุน้ำนะคะ นี่ค่ะเยอะเลยเนาะ อืม เฮ้ย Edit Has Day Work ก็มานะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตู้รีฟ้านะคะ ถามว่าเราเราสุ่มกี่ครั้งนะคะ เราอาจจะสุ่มแค่ครั้งเดียวค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เพชรเรามีอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะ ก็ เราก็จะดูก่อนว่าเราจะสุ่มได้กี่ครั้ง จริงๆมาสุ่มได้สองครั้งค่ะ แต่เรารู้สึกว่าเรา save เพชรไว้ก่อนดีกว่า เผื่อแบบอีเวนต์ข้างหน้าข้างหน้า main เรามาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบ อาจจะ โอ๊ย ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย เก็บเพชรไม่ทันอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่าเนาะ สุ่มแค่ step เดียวนะคะ อะไรอย่างงี้เนาะ ไปค่ะ แต่ยังไงก็คิดอย่างเดียวว่าเกลือแน่นอน เพราะว่าเราก็คิดไว้แล้วว่ามันต้องเกลือ <laughs> เพราะตู้อาซึนะชุดแต่งงานมาแล้ว รีฟานี้ยังไงก็ไม่มาแล้วว่านะ จริงๆก็เป็นเทคนิคนึงค่ะ เวลาเขย่าตู้กาชาจะชอบเขย่านานๆนะ เกรงกลัวต่อสิ่งใดยังไงคำว่าเกลือต้องมานะ ไปแล้วนะคะ ตึก ตึก โห หล่นเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
โอเคค่ะ
かしこまりました。 System call。Generate Aerial Element。
เกลือซะ เกลือซะ
Burst Element。
เกลือซะ ได้เกลือสมใจแน่ๆเลย โอ้โห โอ้โห ธาตุน้ำ โอ้ my god โอ้ my โอ้ my เอ้ย หรือว่าเราจะสุ่มอีกรอบหนึ่งดี อืม ถ้าสุ่มอีกรอบหนึ่งตอนนี้ เพชรเราก็จะเหลืออยู่ประมาณ ร้อยสอง โอ้โห โอ้ my โอเค อีกรอบนึงก็ได้ค่ะ สเต็ปสองไปเลยแล้วกันเนาะ โอ้ my <laughs>
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
โอเค โอ้ my <laughs>
かしこまりました。System call。Generate Aerial Element。
ไม่ได้คือรอ pick up ค่ะ อย่างเดียว
Burst Element。
โอ้ my <laughs> โอ้ my ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มา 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 สเต็ปสองมาแล้วคุณพี่ สเต็ปสอง สเต็ปสองมาแล้วคุณพี่
決着をつけましょう。やあはあ、人を助けるために悪を切る。
วิท่าสวยอ่ะ อ่ะ อุ้ยอุ้ย มาตัวแรกเลยอ่ะทุกคน อยากลุ้นกันต่อไหมคะ เผื่อจะมีใครมาเพิ่ม ไม่ต้องลุ้นแล้วเนาะ น่า ถามว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรคุ้มไหมคุ้มค่ะ ถึงแม้สเต็ปแรกไม่ออกมาออกสเต็ปสองนะคะ เย้ รีฟาจัง น่ารักจัง โอเค ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่า สอง step เสียไป สามร้อยเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เพชร วิคุ้ม คุ้มค่ะ คุ้มมาก แต่อาวุธนะคะ เราจะไม่สุ่ม เพราะว่าไปแลกเอา เพราะว่าดาบสี่ดาวค่อนข้างเยอะ <laughs> แล้วก็ไหนๆแล้วนะคะ เราก็มีไอตัวธาตุน้ำอยู่พอดี เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวธาตุน้ำหินธาตุน้ำค่ะทุกคน อ่า อยู่ไหนนะรีฟา รีฟาจัง อยู่ไหนนะรีฟาจัง เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> รีฟาจัง อืม หารีฟาไม่เจอ อ้าว รีฟาหาย รีฟานี่ไง โอ้ หินอย่างเยอะทุกคน หินอย่างเยอะ สงสัยในกลุ่มน่าจะออก ออกแบบแฮกเลดมา เห็นเด้งมาถี่เลยค่ะ โอเคทุกคน ภาพอาร์ตเรามาแล้วค่ะ เย้ วู้ โอ้โห อาจจะแอบติดเลทนิดนึงนะ
やったー、レベルアップだ。
ว้าว โอเคค่ะ อ่า ตอนนี้น่าจะยัง <laughs> เอาธาตุดินไปแล้วกันนะ โอเค เป็นการอาร์ตที่สิ้นเปลืองมากเลยทุกคน โอเค
やったー、レベルアップだ。
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยอะ รีฟาออก step สองให้ Active Link โผล่ก่อน แล้วก็ Special Partner แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ที่เหลือ บูมไปเลย ว้าว โอเคค่ะ นี่เป็นทำนองนี้นะคะสำหรับรีฟานี้นะคะ ก็งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
私もリーファ流の剣術で戦ってみたいな。